พามาชมแดนเทวดาแม่แตงนะครับ ในคลิปนี้ จุดนี้ก็จะเป็นจุดทางเข้าแดนเทวดานะครับ ก็จะมีสินค้ามาจำหน่ายนะครับ จุดบริการเข้าชมนะครับ ของแดนเทวดาก็ท่านละห้าสิบบาทครับสวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่แดนเทวดานะครับ อำเภอแม่แตงนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ พิกัดมาที่นี่ก็คือเลยอำเภอแม่แตงมา ประมาณ สี่ กิโลครับ ทางเข้าก็เลี้ยวซ้ายตรงธนาคารออมสินนะครับ จุดเด่นของที่นี่ก็จะเป็นการตกแต่งด้วยต้นไม้ขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็แบ่งเป็น สามถึงสี่ โซนนะครับ ก็จะมีโซนของสวนดอกไม้นะครับ แล้วก็เป็นน้ำตก แล้วก็จะมีเมืองเก่านะครับ เดี๋ยวพามาชมแปลงดอกไม้ครับ เพิ่งเปิดได้ไม่นานครับ ที่นี่เป็นแลนด์มาร์คนะครับ จุดท่องเที่ยว จุดพักนะครับ จุดเช็คอิน ของอำเภอแม่แตงอีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีโซนร้านอาหาร แล้วก็เป็นร้านกาแฟครับด้านในพอเราเข้ามาด้านในเดินเข้ามาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเจอน้ำตกขนาดใหญ่นะครับ ที่สร้างไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับ เน้นต้นไม้ใหญ่ครับ ต้นไม้ใหญ่เยอะมาก ลงเต็มพื้นที่ครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอีกโซนหนึ่งนะครับ จะเป็นด้านบน จุดนี้ก็เป็นจุดทำขึ้นมาก็เพื่อชมวิวครับ จุดนี้นะครับด้านล่างถ้าที่มองเห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นดอกมาการเรตนะครับ แต่ดอกไม้เนี่ยเขามีระยะเวลาของเขานะครับ ประมาณเดือนหนึ่งถึงสองเดือนไม่เกินนี้ครับ มาบางครั้งอาจจะไม่เจอครับ ไปดูมุมด้านบนสูงครับนี่ครับทางขึ้น ก็จะมีทางขึ้นไปด้านบน เนี่ยขึ้นมาด้านบนแล้วครับ จุดนี้ ที่เป็นน้ำตกนะฮะมันจะมีจุดชมวิวด้านบนอยู่ครับ ที่เห็นเนี่ยจะเป็นที่นั่ง ทานเครื่องดื่มนะครับ อาหารเครื่องดื่มก็จะมีบริการใกล้จุดน้ำตก จุดนี้ก็จะเป็นจุดด้านบนนะครับ ที่จะเป็นน้ำตกอะครับ ก็เรามองจะเห็นวิวมุมกว้างครับ
หันหน้าไปโน้นหน่อย นี่มาหันหน้าไปโน้นหน่อย
ทั้งหมดก็จะเป็นบรรยากาศด้านในของแดนเทวดาแม่แตงนะครับ เดี๋ยวเราไปต่ออีกที่หนึ่งครับ สวัสดีนะครับ ตอนนี้พาทุกคนมาร้านคาเฟ่อีกร้านหนึ่งนะครับ ชื่อ Elely café นะครับ ก็จะติดแม่น้ำปิงนะครับ
หมดแล้วละ
ควานช้างเนี่ยวันหนึ่งออกมากี่รอบครับเนี่ย
สามนะครับ
สามรอบใช่ไหมครับ
ครับ
มีช่วงเช้าสิบเอ็ดโมงเนาะ
ไม่ใช่
แล้วก็บ่ายสองบ่ายสามประมาณเนี้ยเนาะ
ครับประมาณนี้ครับ
ใจเย็นอะ
ครับผม
รอบแบบ สี่โมง
เดี๋ยว ทำไมย้อนแสงอ่ะ
น่ากลัวกลัวนะ
อืม
รูปก่อนถ่ายรูปก่อน